สวัสดีค่ะอั๋นนะคะ คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมา ถักดอก5กลีบอันนะคะ อันนี้คือดอก5กลีบนะคะ1 2 3 4 5แต่จะเป็นดอกที่ไม่เต็มนะคะ เพราะว่าจะถักมาได้ครึ่งหนึ่ง ถ้าดอกเต็มนะคะ กลีบเขาจะติดกันแบบนี้ ติดกันแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นดอกอะไหล่ที่ถักไว้นะคะ เขาก็จะมี5กลีบ1 2 3 4 5แบบนี้นะคะ เราก็จะถักดอกนี้นะคะ เอาไว้ทำช่วงคอนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันค่ะ เริ่มงานนะคะ เราก็จะทำเป็นโซ่6นะคะ ก็1 2 3 4 5 6พอได้โซ่6นะคะ เราก็จะคล้องเป็นวงกลม แบบนี้ ขึ้นโซ่ไป4ค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ แล้วก็ทำพอ2คอลงในช่องนี้ จะทำทั้งหมดนะคะ20ครั้งนะคะ พอ2คอนะ1 2แล้วก็จิ้มลงไปปลด1ปลด2แบบนี้นะคะ ทำทั้งหมด20หลักค่ะทำวนไปนะคะ ค่ะพอเราถักพอ2คอนะคะ วนมาจนได้20หลักแล้วนะคะ เราก็ จะมาเชื่อมกับโซ่ที่4ตรงนี้นะคะ แล้วก็เชื่อมเข้าไป จากนั้นนะคะเราก็จะทำเป็นโซ่8ค่ะ3 4 5 6 7 8นะคะ โซ่8แล้วก็ข้ามมา4หลัก1 2 3แล้วก็4จิ้มลงไป1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ แล้วก็ข้ามมาจิ้มลงหลักที่4 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็มา x ในหลักที่4นะคะ ก็จะได้1 2 3 4แล้วก็ช่องที่5 5 6 7 8 5ช่องเราก็จะได้5กลีบนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็จะ x นะคะ แถวถัดไปแล้วก็ x ลงไป2ครั้งตรงในห่วงนี้นะแล้วก็ขึ้นโซ่ไป8โซ่8พันหัวเข็ม2ครั้งพันหัวเข็ม4ครั้งนะคะเราจะทำกลีบแล้วนะคะทุกคน แล้วก็1 2 3 4เนี่ยนะคะแล้วก็จิ้มลงไปในนี้1 2 3 4แล้วก็รวบ ทำทั้งหมดนะคะ7หลักนะตรงแบบนี้นะคะเนี่ย1 2 3 4หลักที่3 1 2 3 4หลักที่4 1 2 3 4หลักที่5 1 2 3 4หลักที่6 1 2 3 4หลักที่7พอเราได้7หลักแบบนี้แล้วนะคะเราไม่รวมโซ่ข้างๆนี้นะเอาเฉพาะข้างในนี้แล้วเราก็จะโซ่8โซ่8นะคะแล้วก็ x 2ครั้งลงในข้างนี้ แบบนี้พอกลีบต่อไปเราก็เลื่อนห่วงมาตรงนี้เลย 2x โซ่8พันหัวเข็ม4ครั้ง พอ4คอลงในช่อง7ครั้ง พอ4คอก็พันหัวเข็ม4ครั้งนะคะ แบบนี้นะก็ให้เพื่อนๆทำไปทุกช่องเลยนะคะทำเหมือนกันทำเหมือนกลีบนี้นะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนจบแล้วนะคะเราถักมาได้แบบนี้แล้วนะคะ5กลีบแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นโซ่สุดท้าย พับกลีบลงแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะได้ถักง่ายโซ่สุดท้ายนี้ก็จะเป็นโซ่8 7 8นะคะแล้วก็ x ตรงนี้ นี่นะคะจากนั้นเราก็จะมา C ปิดงานตรงนี้นะคะ ขึ้นในแถวต่อไปนะคะเราก็จะทำ x ลงในช่องนี้ x แบบนี้นะคะ ทั้งหมด9ครั้งนะคะเพราะของเรามีโซ่8เราก็จะทำ x แบบนี้9 3 4 5 6 7 8แล้วก็9นะคะจากนั้นเราก็จะมาทำตรงนี้ จิ้มตามหลักเลยนะคะหลักนี้ก็จะเป็น1 2 3 4 5 6แล้วก็หลักที่7เราก็จะมี7หลักนะคะจากนั้นตรงนี้เราก็จะ9ครั้งนะคะ4 5 6 7 8 9หลังจากนั้นเราก็จะมา x ลงในนี้1 2 3แบบนี้นะคะแล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้คือกลีบนี้ต่อไปเราก็มาทำกลีบนี้นะคะแล้วก็ขึ้นกลีบต่อไปทำแบบนี้นะคะทั้งหมด5กลีบเลยนะคะ วนไปค่ะ ค่ะเมื่อเราถักวนมานะคะแล้วเราก็จะมาปิดงานนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ยังไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวแถวต่อไปเราจะเชื่อมต่อกลีบนะคะเราก็จะรอหอนะคะหรือเลื่อนห่วงค่ะ เลื่อนห่วงมาตรงนี้ เลื่อนมา4ครั้งนะคะ4แบบนี้นะคะจุดเริ่มของเราก็จะมาอยู่ตรงนี้พันหัวเข็มนะคะแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ดึงผ่านเอาใหม่พันหัวเข็มจิ้มแล้วก็ดึงผ่านเลยนะคะ จะทำตรงนี้นะคะ5หลักนะคะ1 2 3 4 5แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำตรงนี้มาอีก 1 2 3 4 5 6 7แบบนี้นะคะแล้วก็ต่อตรงนี้ลงมาอีก5หลักค่ะ 1 2 3 4หลักที่5นะคะ นี่จะได้กลีบมาแบบนี้แล้วนะคะจากนั้นเราจะมาเชื่อมกับกลีบต่อไปแล้วนับมา1 2 3 4 1 2 3 4จิ้มเข้าไป4ดึงผ่านให้ชิ้นงานเขาติดกันนะคะให้กลีบติดกันจากนั้นก็พันหัวเข็มค่ะ ทำต่อมาอีก1 2 3 4 5แล้วก็ข้างบนนี้อีก7นะคะ6แล้วก็7แล้วก็ทำต่อลงมาอีก5 1 2 3 สี่ ห้า จากนั้นก็มานับหนึ่ง สอง สาม สี่ จิ้มสี่ แล้วเราก็จะทำกลีบแบบนี้นะคะ ให้ติดกันแบบนี้ วนมาจนรอบเลยนะคะ ให้ครบ5กลีบนะคะ ก็นี้นะคะ เราถักมาจนครบ5กลีบแล้ว ตรงนี้เราก็จะมาปิดงานนะคะ ปิดงานแล้วก็จิ้มปิดตรงนี้เลย ซี่ดึงผ่านแล้วก็ตัดใหม่ได้เลยนะคะ ดอกที่ได้ก็จะมีลักษณะแบบนี้ก็คือจะมี5กลีบ 1 2 3 4 5 เราจะถักไว้ประกอบตรงคอนะคะ คอเสื้อนะ แบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย